วันนี้มาทานอาหารกันที่ MK นะคะ เริ่มต้นกันด้วยน้ำส้มคั้น เรารองท้องกันด้วยลาวาบอลกันก่อนเลยนะคะ มากันสี่ลูกจุกๆแบบนี้เลย ครีมเยิ้มๆด้วย ต่อมาเป็นเมนูที่อยากทานมากๆนะคะ ซึ่งเป็นเมนูแนะนำในช่วงนี้เลยนะคะ นั่นก็คือหมูกรอบคั่วพริกเกลือนะคะ รสชาติจะบอกว่าจัดจ้านถึงใจมากๆนะคะ เหมาะกับข้าวสวยร้อนๆแบบนี้เลย จากนั้นก็ตามมาด้วยเมนูเต้าหู้คั่วพริกเกลือเหมือนกันนะคะ หน้าตาน่ารับประทานมากๆนะคะ รสชาติก็อร่อยกลมกล่อมนะคะ เรามาตบท้ายกันที่ไอศครีมกะทินะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่อยากจะทานมากๆนะคะ ในช่วงนี้เลย ก็จะมีท็อปปิ้งนะคะ เป็นทับทิมกรอบ ข้าวเหนียว มันเชื่อม แล้วก็ขนุนนะคะ ทานอาหารแบบจัดจ้านมาแล้วก็ตบท้ายกันด้วยของหวานแบบนี้ perfect มากเลยค่ะ